สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อเนื่องเนาะ เควสรายวัน วันก่อนมันให้ผมไปใส่ปุ๋ย ผมเลือกตอบใส่ปุ๋ยผิดๆไป ดูดิวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างบริการหลังการขาย ทำไมกลายเป็นแบบนี้ จำลูกค้าเกี่ยวกับปุ๋ย กูใส่ปุ๋ยไปเหี้ยๆไง มีเห็ด ช่วยไปดูหน่อยได้ไหม ไหนเราให้คนอื่นไปดูสิ โอเค เราไปเองอยู่ดี เฮ้ยวันก่อนมันให้ผมไปใส่ปุ๋ยหมู่บ้านคอนดาเนี่ย แล้วผมไม่ได้ใส่ตามวิธีที่ถูกต้อง ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่ผิดๆมันจะเป็นยังไง วันนี้มันมีเควสต่อเนื่องมาเลยครับ โอ้หินบักอีกอะมาเร็วท่านโชกุน ไปเคลียร์กับชาวบ้านปลูกเห็ด อื้อหือบักเมิด เห็ดพวกนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงกันนะ ฉันมากำจัดเห็ดแล้ว <laughs> ขำว่ะ มัดรูมสดๆด้วยนะ พอดูดซึมสารอาหารพิษเข้าไปเพียงพอ เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเผาเห็ดล่ะ โอ้ ไม่มีตัวไฟด้วย ไม่เอาตัวไฟมา เลยไม่รู้ว่าเผาเห็ดจะเป็นยังไง จะโดนมีเควสแยกอีกไหม <laughs> จะไปซื้อมาได้อีกเหรอวะ มาทำจริงๆเถอะ ใส่เห็ดให้เพิ่มแล้ว เออ ได้ความสำเร็จด้วยครับ ขำว่ะ สำหรับใครที่อยากได้ความสำเร็จนี้ก็ตอนแรกก็ต้องได้เควสใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันผิดๆ แล้วก็จะได้เกิดเหตุการณ์นี้ในวันต่อไป แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเอาไฟไปเผาเห็ดจะเป็นอะไร จะเป็นอะไรไหม หรือไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ครับผม